สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้ครับพา พี่น้องมา เบิ่งรถ กระบะนะครับเฮ็ดรถเทรลเลอร์นะครับ เอ่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พี่น้องครับ ผมกะ เอ่อได้ถามพี่น้องไปนะครับ ว่าผม สิเฮ็ดจังไดนะครับ พี่น้องก็ให้ความคิดเห็นมานะครับว่า ให้ให้หักท้ายมันนะครับหักท้ายแล้วก็เฮ็ดบันไดนะครับ บัดเทื่อนี้ผมก็เลย เอ่อ เชื่อนะครับ คำที่พี่น้องทั้งบ้านแนะนำมาหลายท่านนะครับ ก็เลย หักท้ายมันลงนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นบันไดขึ้นนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ หักท้ายแล้วนะครับ หักท้าย มื้อนี้ก็อยู่กับช่างบึ้งคือเก่านะครับ อ่าแต่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็ ปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับเฮ็ด อ่าใส่ ว่างแหนบใหม่นะครับ แล้วก็ พวก อ่าเหล็กเหล็กนะครับเหล็กที่เอามาดึง ดึงดึงเพลานะครับ ก็เฮ็ดใหม่นะครับ ใส่ หูใส่บุตรอย่างดีนะครับเฮ็ดให้มันแข็งแรง ขึ้นกว่าเก่านะครับ จะคิดว่า บ่น่ามีปัญหานะครับสำหรับ เอ่อเอารถเกี่ยวขึ้นนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับก็หกหก บ่จักหน่อยนะครับหกหลายนะครับ ก็ เป็นธรรมดานะครับ มันยังบ่ทันแล้ว มื้อนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็เพลานะครับ เพลาเพลาตัวนี้ก็สิ สิเฮ็ดใหม่นะครับ สิไป ซื้อเอา เพลาเก่านะครับ มามามาต่อนะครับ เพราะว่า ผมต่อแล้วมันก็คดนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปให้โรงกลึงมันเฮ็ดให้ ดีๆนะครับ ก็เหลืออีกบ่หลายนะครับ พี่น้องครับก็น่าสิท่าน ท่านท่าน ไปหน้าปังนะครับ อาบัดนี้มื้อนี้นะครับก็สิถือโอกาสมาเอ่อตอบ คำถามจากพี่น้องทางบ้านนะครับ อ่าพี่น้องทางบ้านก็ถามมานะครับ ถามมาเกี่ยวกับเอ่อเกลียวดันเกลียวดันน้ำนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็เป็นคำถามที่ เอ่อพี่น้องนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่กำลังคิดอยากออกรถเกี่ยวนะครับกำลังลังเลอยู่นะครับ แล้วก็กำลัง เอ่ออยากฮู้นะครับ เพราะว่าอันนี้ ตอนที่ผมยังบ่ทันมีรถเกี่ยวนะครับ ผมก็อยากรู้คือกันนะครับ แต่ว่าผมก็เคยตอบไปหลายเทื่อแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถามอีกก็สิตอบให้อีกนะครับ พี่น้องครับสำหรับคำถามที่พี่น้องเพิ่นทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เออเพิ่นก็ เป็น Fc ชายน้อยนะครับเพิ่นก็ถามมาว่า รายได้นะครับรายรายได้รายได้ของเอ่อรถเกี่ยวนะครับ มันมันเหลือส่ำใดมัน ได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับไร่หนึ่งมัน มันมันมันเหลือจักบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ ก็สิมาตอบนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เอาคำถาม เอ่อเกี่ยวกับเกลียวดันนะครับ ซะก่อนนะครับ เอ่อเพิ่นก็ถามมาว่าเอ่อเกลียวดันตัวนี้นะครับ เอ่อเกลียวดันของอูประสิทธิโชคการช่างนะครับ ตัวนี้นะครับ อันแม่นแม่นชายน้อยนี่ใส่เป็นคันแรกบ่นะครับ อืม แล้วก็เคยเอาไปเกี่ยวหรือยังนะครับ อันนี้ก็ บ่บ่แม่นของชายน้อยใส่เป็นคันแรกนะครับ เพราะว่าเกลียวดันเกลียวดันตัวนี้นะครับ มันสิเป็นเกลียวดันรุ่นใหม่นะครับ ของ อูประสิทธิโชคการช่างนะครับ บัดเทื่อนี้เพิ่นก็ได้ใส่ไปให้ หลายหลายท่านแล้วนะครับ เอ่อบัดเทื่อนี้ ก็ เพิ่นเพิ่นใส่ไปแต่ว่าพี่น้องนะครับ พี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube นะครับ ที่ติดตามช่องชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ก็ อันเพิ่นเพิ่นเอาไปใส่ก็บ่เห็นนะครับบ่เห็นว่าอ่าการเกี่ยวนะครับ การเกี่ยวมันมันเป็นแนวใดนะครับ บัดเทื่อนี้ทาง อูประสิทธิโชคการช่างนะครับ ทางเจรัตนะครับ กับช่างเด่นนะครับ เพิ่นก็เลย เอ่อให้ชายน้อยนะครับ เพิ่นก็เลยให้ชายน้อยเอามาใส่รถนะครับ ใส่เพื่อว่าสิให้ชายน้อยนี่ เอามาทดสอบแล้วก็ให้พี่น้อง พี่น้องทางบ้านนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ เอ่ออยาก อยากใส่เกลียวดันนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันบอกว่ามันดีนะครับ เพราะว่า ผมก็บ่ทันได้ไปเกี่ยวนะครับ แต่ว่า ก็สิได้ไปทดลองช่วงเอ่อเกี่ยวนาปังครับพี่น้องครับ เกี่ยวนาปังกับประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ก็สิได้เอ่อ เอาไปทดสอบนะครับ ว่าเกี่ยวเกี่ยวรุ่นนี้นะครับ มันสิดี จังที่เพิ่นเว้ามาบ่นะครับ เกี่ยวเกี่ยวดันรุ่นนี้นะครับ มีมีชื่อแล้วนะครับ พี่น้องครับ เอ่อเจรัต กับช่างเด่นนะครับเพิ่นก็ ตั้งชื่อมาว่า เป็นเกลียวดันลั่นทุ่งครับ เกลียวดันตัวนี้นะครับ เป็นหยังมันจะเป็นเกลียวดันลั่นทุ่งเพิ่นว่า กับเพราะว่าเกี่ยวเกี่ยวตัวนี้นะครับ เพิ่นสิออกแบบมาให้ เหมาะสำหรับ เอ่อท่านที่ต้องการ เกี่ยวข้าว แต่ว่าเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยว ค่อยเกี่ยวไปเรื่อย แบบบ่แม่นวัยรุ่นนะครับประมาณนั้นนะครับบ่แม่นวัยรุ่นบ่แม่นสายดันบ่แม่นสายโหดนะครับสายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่นออกแบบมานี่ก็คือว่าเป็น เป็นเกลียวรุ่นรุ่น ประหยัดนะครับก็คือว่าเพิ่นอยากให้ใส่เกลียวตัวนี้แหละก็คือ คือจบไปเลยนะครับพี่น้องครับ อืมก็จบจบไปเลยแล้วก็พี่น้องก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังอีกนะครับ เอ่อ นี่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 ก็คือมันเป็นความเอ่อ ประสงค์ของของทางอูเพิ่นนะครับ ก็คือว่าสายเอ่ออยากให้ เหมาะสำหรับคนที่ท่านที่ประหยัดนะครับ เอ่อ บัดเทื่อนี่ก็สิ มันก็สิมีพวก step สอง step สามมานะครับนี่ครับ คันแม่นผู้ใดมัก step สามแบบนี้นะครับพี่น้องครับ จัดเต็มจัดหนักแบบนี้นะครับขยายปากนะครับเฮ็ดทุกอย่าง ขยายปากเก้าหาเลยนะครับ บัดเทื่อนี่ ระดับกลางเพิ่นนะครับก็สิเป็น น่าสิเป็น เอ่อ เป็นเกลียวดันนะครับเกลียวดันแล้วก็ เป็น ข้อสปริงนะครับสายพานคู แล้วก็เป็นตู้เบานะครับแต่ว่าบ่ขยายปากนะครับ เอ่ออันนี้ก็สิเหมาะสำหรับสำหรับคนที่ เพิ่นบ่อยากขยายปากนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดใส่เกลียวตัวนี้นะครับก็สิเป็น เป็นแบบ เอ่อ แบบเริ่มต้นนะครับแบบประหยัดนะครับแต่ว่าก็เกี่ยวได้คือกันนะครับเกี่ยวได้ดีคือกันบ่ติดบ่แค้นนะครับบ่พันนะครับแต่ว่า มันสิเกี่ยวบ่ได้หลายบ่ได้ไวคือ เอ่อจังจังซี่นะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้ก็สายสายพานหัวเกี่ยวร่องคู่นะครับข้อสปริงจัดเต็มทุกอย่างนะครับ อืม ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อเกี่ยวนะครับเกี่ยวดันลั่นทุ่งนะครับ ก็ถ้าติดตามนะครับว่ามันสิเกี่ยว ดีส่ำใดนะครับสำหรับเกี่ยวหน้าปังนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดเทื่อนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่องเอ่อ รายได้นะครับก็เป็นทาง Fc นะครับจาก เอ่อทางสปป.ลาวนะครับเพิ่นก็ สอบถามชายน้อยเข้ามานะครับว่า รายได้นะครับรายได้นี่ มันมันเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใดนะครับพี่น้องครับ เอ่ออันนี้ก็ คันคันตอบเป็นตัวเลขนะครับพี่น้องครับมันมันก็ สิเอิ้นว่าก็ตอบยากอยู่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดถ้าสิตอบมาเป็นตัวเลขว่าไร่หนึ่งมันเหลือจักบาทจักบาท ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เอาง่ายๆนะครับพี่น้องครับมันก็ ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮานะคือกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับการ สิเฮ็ดอาชีพหยังก็แล้วแต่นะครับ บางคนนะครับเฮ็ดน้อยก็ได้หลายบางคนเฮ็ดหลายก็ได้น้อยนะครับ เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับพี่น้องครับสำหรับ การเอ่ออาชีพเกี่ยวข้าวเนาะสร้างบึงเนาะ หลายปัจจัยนะครับ เอ่อรถเสียรถพังนะครับ นี่ แล้วก็ คนแน่นะครับคนขับนะครับ แล้วก็หลายอย่างนะครับความคล่องแคล่ว แล้วก็ เอาง่ายๆว่าอยู่กับการบริหารงานของเฮานะครับพี่น้องครับ เพราะว่า อาชีพรถเกี่ยวนี่เฮาเด้ครับ เฮาเฮาต้องเป็นคน บริหารงานนะครับผมอาจสิเว้าให้มันยิ่งใหญ่ไปนะครับพี่น้องครับ บริหารงานนะครับแต่ว่ามันก็ ก็เป็นการบริหารเงินนั่นแหละครับพี่น้องครับบริหารเงินเฮ็ดจั่งใดมันสิเหลือหลายนะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวผมสิเว้าคร่าวๆให้ฟังเป็นตัวเลขก็แล้วกันนะครับ เอ่ออยู่บ้านอยู่บ้านผมนี่เกี่ยวเอ่อไร่ละหกร้อยนะครับพี่น้องครับ หก หกร้อยตั้งแต่ต้นปีก็จนจนแล้วเขานะครับไร่ละหกร้อย ไร่ละหกร้อยก็สิมีค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันนี่ก็ผมเคย เคยคิดนะครับเคยเคยเฮ็ดอยู่ น้ำมันนี่ถ้าเกิดเป็นรถ รถรถ ใส่เกียวดันจังซี่นะครับรถใส่เกียวดันแบบนี้ แบบแบบคือคันนี้นะครับ ตอนนั้นผมเอ่อ มันมันสิตกไปประมาณไร่ละเอ่อร้อยร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับพี่น้องครับ ไร่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทเอาผมตีกลมๆเป็นไร่ละร้อย ร้อยร้อยร้อยยี่สิบ ก็แล้วกันนะครับ บัดเทื่อนี่ ก็สิมีค่าจ้างลูกน้องขับอีกนะครับถ้าเกิดผู้ใดขับเองก็ก็บ่ได้มี ค่าจ้างส่วนนี้นะครับแต่ว่าผมจ้างลูกน้องขับก็ไร่ละห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็น รวมเป็นร้อยหกสิบเอ่อประมาณร้อยเจ็ดสิบแล้ว อืม บัดเทื่อนี่ก็ น้ำมันนี่ครับน้ำน้ำมันมันก็บ่แม่นเฉพาะน้ำมันรถรถเกี่ยวได้ครับพี่น้องครับมันก็มีเอ่อ น้ำมันน้ำมันรถ ที่เฮาสิพามันไปนำนะครับ สำหรับบ้านบ้านชายน้อยสิเป็นแนวนั้นนะครับคันคันถ้าเกิดบ่มีเทรลเลอร์นี่ก็ ก็ซ้ำบ่มีรถเกี่ยวนะครับก็ ก็บ่ต้องมีรถเกี่ยวข้าวดีกว่าคันบ่มีเทรลเลอร์นะครับ สำหรับบ้านชายน้อยเพราะว่ามันเป็น เอ่องานที่ต้อง ต้องใช้เทรลเลอร์นะครับ ตลอด นะครับ เอ่อเอ่อฮอดไสแล้ววะนะฮอดเอ่อร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ บัดเทื่อนี่มันก็สิมีมีค่าอะไหล่นำนะครับ พี่น้องครับ ค่าอะไหล่นี่อย่างอย่างบ่ได้ซ่อมอีหลีนี่ก็ มื้อละ สองพัน นะครับ พี่น้องครับ มื้อมื้อละ สองพัน นะครับอย่างอย่างอย่างบ่ได้ซ่อมนะครับ อันอันอันนี้ผม ผมถือว่าบ่ได้ซ่อมนะครับ มื้อมื้อละ สองพัน นะครับ ค่าอะไหล่นะครับ พี่น้องครับ อ่าอันนี้บ่ได้เว้าเกินไปนะครับนี่ เอาเอา เอาตามตามตรงๆเลยแหละครับ พี่น้องครับมื้อละ สองพัน นะครับ ยังยังบ่ได้ซ่อมอีหลีกับมื้อละพันล่ะไป มื้อมื้อละพันนี่บ่ขาด มื้อบ่บ่ได้ซ่อมนะครับนี่ผมผมถือถือว่าบ่ได้ซ่อม นะครับ เออ บัดเทื่อนี่มันก็มีค่ากินนะครับค่ากินค่า ค่า เหล้าค่า หยังหมู่นี่ค่าเครื่องดงเครื่องดื่มนะครับ พี่น้องครับก็หลายอย่าง ก็ลูกน้องก็หลายคนเนาะสำหรับชายน้อยนะครับ ก็ไร่หนึ่งนะครับ เอ่อสำหรับชายน้อยเองนะครับ เอ่อหกร้อยนะครับหกร้อยก็สิเหลืออยู่ประมาณสามร้อยนะครับเอ่อเหลือเหลืออยู่สามร้อยเอ่อต่อไร่นะครับ สามร้อยต่อไร่นี่ยังยังบ่ทันได้อันนี้หักหักค่าอะไร อะไรที่ว่า ที่ว่ามันมันเป็นอะไรที่ที่เราต้องซ่อมใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ สมมติว่า แท็กขาดอิหยังพวกหมู่นี้นะครับ ที่ว่าเราต้องเสียเงินหลักหลายพันขึ้นไปนะครับ อันอันอันค่าอะไหล่ก็สิอยู่ในสามร้อยตัวที่ ที่เราเหลือนี่แหละครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าเกิดเกี่ยวไร่ละหกร้อยนะครับก็สิบ่เหลือฮอดไร่ละสามร้อยนะครับ นอกจากสิซ้ำถือเลขนะครับ พี่น้องครับ อืม คันแม่นมื้อใด ถ้าบ่ได้ซ่อมอีหลีนี่ก็ซ้ำถือเลขนะครับ พี่น้องรถเกี่ยวนี่ คันแม่นแต่ว่า ส่วนหลายชายน้อยนี่ก็สิบ่ค่อยถูกนะครับเพราะว่ามันได้ซ่อมเกือบซุมื้อนะครับ แต่ว่าพวก พวกพวกซ่อมเล็กๆน้อยๆนี่สิสิบ่ได้เอามาคิดนะครับ คิดแต่พวกซ่อมใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ มื้อละพันสองพันนี่บ่ขาดเด้อครับพี่น้อง อืมบ่บ่อันใดก็อันหนึ่งนะครับบ่ว่าโซ่กับพวกสายพงสายพานนี่แหละครับ แต่ว่ามัน มันก็เปลี่ยนได้ไวนะครับก็เลย ก็เลยก็เลยบ่ได้ใครได้คิด ตัวนั้นนะครับเรามาคิดแต่ตัวใหญ่ๆนี่ครับตัวตัวที่เราซ่อมหนักๆนะครับ ก็ อืม คันว่ามันมันบ่ได้ก็บ่แม่นนะครับ มันก็มันก็ได้อยู่นะครับ อืมคันคันบ่ได้เป็นหยังคือบ่เซาเพิ่นว่าอีกเนาะ ก็ก็มันมันก็ได้อยู่นะครับ มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็เป็นบางปีนะครับ บางปีมันก็ เหลือน้อยบางปีมันก็เหลือหลายนะครับ มันก็แล้วแต่ เราซ่อมรถน้อยซ่อมรถหลายนะครับ แล้วก็แล้วแต่เราสิ เอ่อบริหารงานบริหารเงินให้มันให้มันให้มันได้นะครับ พี่น้องครับสำหรับ เราเองนะครับ มันมันขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ คันแม่นเราอยากได้หลายนะครับเราก็หา ลด ส่วนที่ว่าอันใดที่เราลดได้อันใดที่เราประหยัดได้เราก็ ประหยัดนะครับ มันก็สิเหลือหลายนะครับ ก็ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ใจใจต้องมักนำเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องซื้อรถเกี่ยวมาเนี่ยนอกจากสิ มีได้ได้ ได้มีอาชีพ เอ่อเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ พี่น้องก็สิมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็สิได้เป็นช่างนะครับ พี่น้อง ก็ก็คือว่ามีรถเกี่ยวข้าวเราก็สิได้สองอาชีพเลยนะครับ อันอันใดที่เราเฮ็ดบ่เป็นเราก็สิเฮ็ดเป็น นะครับ แต่กี้นะครับชายน้อยนี่เองนะครับก็ เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนะครับ อันอันพวกนี้นะครับเฮ็ดบ่เป็นเดะ
เจ็ด
อืม
เดี๋ยวบ่เข้าไปตึกป่าซอย
นี่ครับเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นครับ อัน
ปลาไผ่ปลาดุกวันแรง
แม้แม้แต่อันนี้เชื่อมนะครับ เชื่อมนี่ก็
ตับไก่
ก็บ่เคย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับบ่เคยเชื่อมจักเทื่อนะครับ บ่บ่เคยเป็นช่างว่าเถาะไป ก็เพราะว่าตอนเรียนนี่เรียนเรียนบัญชีนะครับ พี่น้องครับบ่บ่ได้เรียนช่าง ก็บ่ได้คิดว่าเราสิมาเฮ็ดจั่งซี้นะ ก็ซุมื้อนี้ก็ ฮ้วย ก็เฮ็ดรถเป็นเป็นหมดคันล่ะครับ พี่น้องครับ อืม มีรถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่เฮ็ดเป็น เฮ็ดฮอดรถเป็นพู้นล่ะครับนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง สำหรับ สำหรับอาชีพรถเกี่ยวนะครับ ถ้าเกิด เอ่อพี่น้องนะครับ อยากอยากเหลือเงินหลายนะครับ พี่น้องก็ต้อง พยายามศึกษานะครับหม้องใดที่เราซ่อมได้นะครับซ่อมได้ซ่อมเองเราก็ต้องซ่อมให้ไวนะครับ ซ่อมให้ไวเราก็ มีเวลาเกี่ยวข้าวหลายขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็บ่ได้ไปจ้างช่างเพิ่นแพงๆนะครับ อืมเราก็สิ ได้เงินเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่สำคัญก็คือว่าก็ ให้ให้ซ่อม ซ่อมเป็นแหน่นั่นล่ะครับ พี่น้องครับ ก็จั่งค่อยจั่งค่อยศึกษาเอาดอก มันมันบ่ยากดอกครับ มัน มันเฮ็ดได้ซุคนนั่นล่ะครับถ้าถ้าเกิดเราอยากเฮ็ดนะครับ มันบ่มีอิหยังที่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ แต่ว่าตอนแรกเราก็ต้องมักซะก่อนนะครับ เอ่อตอนแรกผมก็บ่ได้มักดอกครับ พี่น้องครับ แต่ว่า อาชีพเกี่ยวข้าวนี่มันก็มีสิว่าไปมันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ พี่น้องครับ มันก็มีความม่วนของมันอยู่ อืมมันเมื่อยยามมันเมื่อยก็เมื่อยอยู่นะครับ แต่ว่า คันแม่นเราไปเทียบกับอาชีพอื่นนะครับ ในช่วงระยะเวลาแค่ แค่เดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดถ้าดวงอีหลีดวงดีนะครับ ก็เหลือนะครับ ปีละแสนสองแสนนะครับ ถ้าเกิดดวงดีนะครับ ถ้าเกิดดวงบ่ดีก็เหลือวังสี่ห้าหมื่นนะครับ แล้วแต่ปีมันครับ แล้วแต่ปีมันครับพี่น้องครับ อ่ะสู้สู้ครับ อืมถ้าถ้าอยากได้ก็เอาเลยนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวรายได้เดี๋ยวมันสิตามมาเองนะครับ ได้น้อยได้หลายมันก็ ถ้าก็ต้องมาเฮ็ดเบิ่งซะก่อนนะครับ พี่น้องครับ มันมันก็แล้วแต่คนนะครับ อืม สิได้น้อยได้หลายมันก็แล้ว มันก็แล้วแต่แต่คนเฮานะครับ แล้วแต่เฮาสิสิเฮ็ดให้มันได้น้อยได้หลายนะครับ แล้วแต่หัวของไผของมันนะครับ อันนะครับคลิปนี้นะครับก็มาตอบคำถามพี่น้องนำนะครับ แล้วก็พามาเบิ่งเอ่อรถ มาเบิ่งเฮ็ดรถนำนะครับ พี่น้องก็ถามมาหลายคนนะครับ ปานใดสิได้ขึ้นว่าซั่น ก็ งบหมดครับพี่น้อง เงินหมดก็เลยบ่ทันได้ขึ้นนะครับก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง แต่ว่า ได้เห็นแน่นอนครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้เว้าไปเว้ามาก็ยาวแล้ว นะครับ คือว่าเว้าแป๊บเดียวนึงคือจังอันนี้ ยี่สิบนาทีละ อ่ะพี่น้องนะครับ สงสัยอันใดก็จังค่อยคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับคือว่า ก็โทรมาถามชายน้อยได้นะครับ อืมอันใดตอบได้ก็สิตอบให้นะครับ อันใดตอบบ่ได้ก็ ก็สิไปถามผู้อื่นมาให้นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ